เบิ่งข่อยอยู่ติแม่ไพ่
โอ้กันเคยแล้วเนาะ
ว่าเฉพาะเราหูจักว่าเสียงมันดีเนาะ ว้ายเลิศจ้าเลิศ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 
ไม่
มาหยังนี่
แค่ปานนี้ก็เถือกแค่ปานนี้
ครีเอเตอร์มาไทยเนี่ยครีเอเตอร์ไหม
ยืมใช้ดิ
ครีเอเตอร์มาแม่
มันกระเทือกตั้งเศร้าๆคุณน่ะ โอ้ยถือกกับว่าได้ยก
คักเนาะว่าเกิดใช้เทียเนาะ
ก็ยังว่าให้มายก
เออไปตั้งใส่
ปลูกหญ้าอยู่
มาไทยมาไทยกูได้ข่าว
ครีเอเตอร์มาบ่หายากที่บรรยากาศแบบนี้ครีเอเตอร์มาแล้วค่ะ
ปลูกหญ้าได้เด้อนี่
บาทละถ้วยพุ่น
ได้อาบน้ำ
บาทละถ้วยนะคะ เอาบรรยากาศนะจ้ามาชมบรรยากาศนะคะหายากนะคะบรรยากาศแบบนี้ค่ะปีละครั้งนะคะปีละครั้งนะจ้า
ผู้ว่ากัน
เอาจนเมียเนาะ
ปีละครั้งนะคะ
เอออ่อนอุ้ยอุ้ยกูอยากยกนะ กระดุมไผนี่
อยากยกท้ายคลิปบ่ก็ยกใช่ไหม
อยากยกกินไปกิน
มันบ่บ่อนมันบ่มี
ไปหมก
มาเดี๋ยวบ้านหลายมันตื่นคนบ่ <laughs> ตื่นคน
กินคน
<laughs> ตื่นเสียงคน
ยักละผู้ประมาณมามาได้เศร้าถือ
<laughs> ผู้คนคนสวยมายืนใกล้
ทำทาเทลงได้บ่นี่
ยายก็ได้เพียงนี้ล่ะ ยายก็ได้เพียงนี้ล่ะ
<laughs> คนสวยมายืนใกล้มาได้บ่
ทำทาเทลงอ่ะ
<laughs>
สะดุ้งเลยจะเครื่อง
คือจังอัน
ได้บ่นี่
คือจังวันท้ายคลิปแล้วเพิ่นเอาปลาไปวางไว้แล้วเพิ่นทำท่าไล่จับเนาะ
เออ ก็ยังได้อยู่ว่าติ
เว้าม่วนเว้ายินไปซื่อๆนะจ้าเว้าบรรยากาศบ้านๆของเรานะคะ เอาอีกจักคลิปนะจ้ายายคงจัดเต็มให้นะคะวันนี้สองคลิปไปเลยค่ะ
เดี๋ยวได้บอนก่อน
ให้คุ้มค่ามาไกลนะจ้า
เอาเลยบ่
เอาเลยขึ้นละ
อุ้ยบอลล่ะ
มื้อนั้นบอลมาแล้วบอลมาแล้วแม่แก
ไปหาเจ้าหมดแล้วล่ะ
นี่ก็บ่มี
โอ้ยบ้านคือช่วงเขายืนอยู่พุ่นเนาะว่าหั่นแหม่
บ่เด้แน่กล้องมาบางหันไม่มาก็หาหมอ
นี่เด้อันนี้
เออ
อันนี้ฮกได้ฮกก็ได้นี่บ่
ออกมาบางเที่ยงเทิงสิบ่ายโมง
บรรยากาศนะจ้า ถ่ายรัวๆเลยค่ะวันนี้ถ่ายรัวๆเลยจ้า อยู่ห้องก็บ่ตึกละโมดอกค่ะอยู่ห้องก็หาถ่ายแต่คลิปนี่ล่ะจ้า <laughs> เช้าบ่ได้ออกมาถ่าย
มาขึ้นมาขึ้นมาได้
เอาชมบรรยากาศ
ยายเจ้าได้หลายเลยยาย
นี่นะคะบางวิวนะจ้าสวยสวยค่ะทุ่งไร่ทุ่งนานะคะบ้านเจ๊โฮมเป็นแบบนี้นะจ้าบ้านเจ๊โรมนะคะ
คือคือกันเนาะแล้วไม่ไผไปซื้อบอล เอาท้ายใส่ท้ายนี่ล่ะ ท้ายต้องหา
มันเห็นอยู่ติ
มันบ่อนกันเด้อ
เพียงห้อมจนไล่สวดบอก
บ่ถ่ายคลิปก็แม่บ่ค่อยไลฟ์สดดอก แม่บ่ถนัดไลฟ์สด <laughs>
โอ้ยปวดเอว
เพราะว่าตอบแฟนอันกล้องกล้องบ่ดีก็เลยบ่ค่อยไลฟ์ค่ะเราถ้าถ่ายคลิปเอาอันใดบ่ดีเราก็ลบออก
ปวดเอวปวด ฮะเอาเลยเลยเดี๋ยวทายกกันนะ
ยามมันสิยกจะเปล่าเด้อมันบอนก่อน
มันบอนกันอ่อนมันบอนกันปวดยอดไทยเขากล้องไหม
เพราะมันสุดกูสิมาอันนี้
มาเด้อพี่น้องมายกสะดุ้งน้ำกันเด้อ ตวด
เดินเอา
โอ้
ว้ายหมานนะจ้าหมานค่ะคนสวยตึกหมานนะคะ
ตัวนี้ มันอยู่ตัวนี้
หมานด้วยนะจ้าหมานด้วยนะคะ
มันอยู่จ้า โอ้ยมันอยากลงคลิป
หมาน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 ค่ะ
มันอยากลงคลิป ปวดขา